ข่าวดีล่าสุดของลิซ่าBlackpink แฟนคลับทั่วโลกถึงกับเฮ เป็นซุปตาร์แถวหน้าของวงการ K-POP สำหรับสาวลิซ่าBlackpink เพราะล่าสุดวันนี้ ห้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่ทำเอาแฟนคลับทั่วโลกเฮ คือเพลงฮิตอย่าง Money ได้กลายเป็นเพลงที่ปล่อยออกมายาวนานที่สุดของศิลปิน K-POP หญิงในประวัติศาสตร์ ชาร์ตเพลงทั่วโลกของ Spotify แซงหน้าสถิติระดับตำนานก่อนหน้านี้ที่จัดทำเมื่อหลายปีก่อน โดยเพลง How You Like That ของวง Blackpink นั่นเอง Money ประสบความสำเร็จในชาร์ตนี้ด้วยระยะเวลา สองร้อยห้าสิบแปด วัน และทุกอย่างดูเหมือนว่าจะบ่งบอกว่าปริมาณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากความสำเร็จของเพลงไม่ได้ช้าลงในชาร์ตดังกล่าว